เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่างประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป998
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ช่างทวีปอาจเที่ยงธรรม ได้รับกล่องพัสดุมาหนึ่งกล่องจากไหน จากคุณขวัญดาวนะจากคุณขวัญดาว โอเคมาดูซินะเป็นกล่องอะไรเป็นกล่องอะไรเดี๋ยวช่างทวีปเปิดดูก่อนนะ FC บางท่านจะส่งอะไรมาให้ช่างทวีปซ่อมนะ ก็ต้องบวกลบคูณหารให้ดีนะ บวกลบคูณหารให้ดีก่อนว่าคุ้มไหม ช่างทวีปก็ไม่ได้ซ่อมอะไร ได้ทั้งหมดหรอกนะบางอย่างก็ซ่อมไม่ได้ ส่งมาแล้วซ่อมไม่ได้มันก็จะเสียเวลานะ เสียเวลา เสียเวลาเสียทั้งเงินนะเงินค่าจัดส่งนะ เงินค่าจัดส่งนะก็ลองบวกลบให้ดีนะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการจัดส่ง มันคืออะไรโอ้แยกชิ้นส่วนมาเลยนะนี่เป็นรอยเขาถอดออกมาแล้วนะเนี่ยนะ เป็นรอยเขาถอดออกมาแล้วเนี่ย นะ ถอดออกมาแล้วเป็นชิ้นส่วนเลยแยกชิ้นส่วนมาให้เรียบร้อยนะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ส่งมาให้ซ่อมโอ้ นะเดี๋ยวดูเถอะ เนี่ยนะแยกชิ้นส่วนมาให้เรียบร้อยชำแหละมาเรียบร้อยนะอะไรเนี่ยเครื่องปั่นนะเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ยี่ห้อ panasonic นะ รุ่นดูรุ่นสิเครื่องปั่นน้ำผลไม้รุ่น MX-795N ความจุ 1,000 มิลลิลิตรอ๋อความจุก็1 ลิตรนะความจุ1 ลิตร ความจุโถปั่นนะความจุโถปั่นอันนี้รุ่นตรงนี้เขาก็มีบอกนะเนี่ย ตรงนี้เขาก็มีบอก Panasonic รุ่น MX-795N นะเครื่องปั่นน้ำผลไม้ โอ้ยเขาถอดออกมาให้เรียบร้อยเลยนะสงสัย ถอดแล้วประกอบไม่ถูกหรือเปล่าหรือว่า ถอดออกมาซ่อมแล้วมันซ่อมไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอ้มันใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ปั่น นี่มอเตอร์ ขดลวดยังใช้ได้อยู่เปล่าก็ไม่รู้โอ้ขดลวดขาดนี่นะ ขดลวดนะขดลวด นี่ทุ่นนะเขาเรียกว่าทุ่น อันนี้ทุ่นนะเขาเรียกว่าทุ่น ทุ่น นี่ เฟืองนะเฟืองขบนะเฟืองขบที่อยู่ด้านบนนะ เฟืองขบที่อยู่ด้านบนโถปั่นนะตูดโถปั่นนะ เฟืองขบ นะอะไรมั่งครบหรือเปล่าก็ไม่รู้ หมดแล้วนี่มีแค่นี้ ที่ให้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 8นี่นะ8 9นะ9ชิ้นนะ ไหนๆนะเขาก็ถอดมาให้แบบนี้แล้วนะแยกเป็นชิ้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 นแล้วนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบ อุปกรณ์กันก่อนนะว่ามันเสียหายไหมนะมีดีมีเสียอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราก็จะตรวจสอบตัวนี้เลยนะสำคัญเนี่ยทุ่นนะ ภาษาช่างเขาเรียกทุ่นนะ ช่างบ้านนอกนะภาษาช่างบ้านนอกอย่างช่างทวีปเนี่ยเขาเรียกว่าทุ่น <laughs> นะทุ่น นะหรือใครจะเรียกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเป็นอเมเจอร์เป็นอะไรก็ว่าไปนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่านะ วิธีตรวจสอบนะก่อนอื่นเราก็ดูด้วยสายตาก่อนนะ ว่ามีอะไรผิดปกติบ้างหมุนไปรอบๆเนี่ยนะหมุนไปรอบๆดูว่าอะไรมันผิดปกติบ้างนะเอานี่เจอแล้วนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เนี่ยมันเป็นรอยสแคตอยู่เนี่ยนะทองแดงมันถลอกออกไปเลยเนี่ย อย่างเงี้ยนะปกติลวดทองแดงเนี่ยมันจะมีน้ำยาเคลือบเอาไว้นะ น้ำยาเคลือบเอาไว้เนี่ยดำๆเนี่ยเคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันช็อตถึงกันนะคราวนี้ถ้าหากว่าเราถอดไม่ระวังเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมถ้าเราถอดไม่ระวังนะโดนโลหะโดนมีดหรือโดนเครื่องมือช่างไปโดนเนี่ยไปข่วนเนี่ย มันก็จะถลอกนะน้ำยาที่มันเคลือบเอาไว้เนี่ยเป็นวานิชเนี่ยนะ เป็นแลกเกอร์หรือวานิชก็แล้วแต่เนี่ยนะมันถลอกออกไปพอถลอกออกไปเนี่ยทองแดงมันถึงกันก็จะช็อตแหละนะ เนี่ยมันจะช็อตแล้วก็ทำให้มอเตอร์เนี่ยมันช็อตรอบเนี่ยตัวเนี้ยขดลวดทองแดงมันช็อตถึงกันนะมันก็จะไม่หมุนละนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะอันตรายนะเวลาถอดต้องระวังนะเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยน่าสงสัยละนะ ที่หนึ่งละเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยถลอกเนี่ย เห็นไหม เป็นรอยถลอกเนี่ยต้องระวังนะเวลาเพื่อนๆถอดออกมานะต้องระวังอย่าให้โลหะไปโดนนะไปขีดไปข่วนนะเนี่ย นะอันตรายเนี่ยนะ โอกาสที่จะเสียหายมันมีนะ ต้องระวังต้องระวังนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสันนิษฐานนะช่างทวีปสันนิษฐานว่าตอนถอดออกมาเนี่ยอาจจะโดนโลหะไปโดนนะ โลหะไปโดนหรือเครื่องมือช่างไปโดนก็แล้วแต่นะเนี่ย ต้องระวังนะต้องระวัง โอเคนะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบทุ่นกันนะว่าดีหรือเสียประการใดนะเราก็ใช้มิเตอร์เข็มนะ ตั้งมิเตอร์เข็มนะ ปรับไปที่ย่านวัดคูณหนึ่งนี่นะคูณหนึ่งหมุนไป นี่นะ ตั้งย่านวัดไปที่คูณหนึ่ง นะ คูณหนึ่งแล้วก็ adjust zero หน่อยนะ adjust zero หน่อยเอาไปเข็มมาชนกันปั๊บดูเข็มได้ขึ้นตรงศูนย์ไหมเอาล่ะตรงแล้วนะ ไม่ตรงถ้าไม่ตรงแล้วปรับเนี่ยตรงนี้ ปรับปุ่ม adjust นี่นะถ้าไม่ตรงปรับปุ่ม adjust นะ เอาละตรงแล้วนะตรงแล้วนะตรงแล้วโอเค ก่อนที่เราจะวัดนะก่อนที่เราจะวัดเราก็เอาเมจินะแต้มไว้ที่ขาเนี่ยมันเป็นซี่ๆนะแต้มไปที่ซี่ไหนก็ได้นะ ซี่ไหนก็ได้อาจารย์จะแต้มที่สีนี้อ่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่สีแดงๆนี่นะนี่สีแดงๆนี่ โอเค เราก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยนะจิ้มไปที่ตรงขีดสีแดงเนี่ยซี่สีแดงที่เราทำเครื่องหมายไว้ทาสีเมจิไว้เนี่ยนะจิ้มไป นะเอาสีดำก็ได้นะหรือสีแดงก็ได้นะปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยสีดำหรือสีแดงก็ได้นะไม่มีปัญหานะจิ้มไปนะ จิ้มไปตรงนี้นี่สีแดงที่เราทำเครื่องหมายไว้นะส่วนอีกปลายเข็มมิเตอร์อีกด้านหนึ่งเนี่ยสีแดงเนี่ยของช่างทวีปเนี่ยสีแดงเนี่ยนะก็จิ้มไปตามซี่ commute เนี่ยนะ commutator นะ commutator แล้วเรียกสั้นๆว่า commute กันแล้วกันนะเนี่ยจิ้มไปนะ จิ้มไปโชะ นะ ถ้าหากว่ามันดีนะถ้ามันดีเข็มมิเตอร์มันจะต้องขึ้น เข็มมิเตอร์มันจะต้องขึ้นนะ เข็มมิเตอร์มันจะต้องขึ้น นะ เอาเข็มมิเตอร์สีดำเนี่ยนะจิ้มไปตรงเมจิกสีแดงซี่นี้นะอยู่กับที่นะตัวอีกอันนึงก็ไล่ไปเรื่อยๆก็ได้นะเพราะถ้าดีเนี่ยมันจะต้องถึงกันนะ มันจะต้องถึงกันเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นเนี่ยจิ้มไปเรื่อยๆเนี่ยจิ้มไปเรื่อยๆนะ จิ้มไปเรื่อยๆมันจะต้องขึ้น แต่ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามีปัญหานะ แสดงว่ามีปัญหานะเนี่ยจิ้มไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดู ถ้าของดีเข็มจะต้องขึ้นนะ เนี่ยจิ้มไปตรงเนี่ยเราทำเครื่องหมายสีแดงไว้ใช่ไหม เนี่ยเราก็จิ้มไปเรื่อยๆเห็นไหมเข็มขึ้นไหมไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นเลยเนี่ย ไม่ขึ้นเลยเห็นไหม ไม่ขึ้นเลยเนี่ยแสดงว่ามีปัญหาแล้วเนี่ยมีปัญหานะ เนี่ยนะแสดงว่ามีปัญหาแล้วนะทุ่นอันนี้มีปัญหาเนี่ยไม่ขึ้นเลยเห็นไหมจิ้มไปเรื่อยๆเนี่ย จิ้มไปเรื่อยๆนะจิ้มไปเรื่อยๆหรือเราจะอยู่กับที่ก็ได้นะเนี่ยปลายมิเตอร์สีดำเนี่ยนะ อยู่กับที่ก็ได้แล้วก็จิ้มไปเรื่อยๆมันจะต้องขึ้นของดีมันจะต้องขึ้นแต่ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามีปัญหานะ ขดลวดทองแดงนะ ขดลวดทองแดงมีปัญหาแล้วเนี่ย เห็นไหมจิ้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่างทวีปจะหมุน นะ เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆแล้วดูเข็มมิเตอร์นะอย่าลืมนะเนี่ยดูเข็มมิเตอร์นะว่าขึ้นไหมนะ จิ้มไปเรื่อยๆนะเนี่ยจิ้มไป เนี่ยนะเนี่ยไล่วิธีไล่ก็ไล่อย่างเงี้ยนะ วิธีไล่ก็ไล่อย่างช่างทวีปทำให้ดูเนี่ยนะเนี่ยไล่ไป ไล่ไป
ไม่มีเสียงว่ะ
ไล่ไป นะเนี่ย
ดูตรงไหนว่าเสียง
แสดงว่า มีปัญหาเนี่ยลวดทองแดงมีปัญหานะ แสดงว่า สายทองแดงมีปัญหาแล้วนะ แสดงว่าสายทองแดงมีปัญหาแล้ว นะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วนะช่างทวีปเจอแล้วเจอแล้วนี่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 ดูนี่ นี่นี่เห็นไหมนี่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  มันขาดอะเนี่ยมันขาดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันขาดเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันขาดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ยมันขาดแล้วเนี่ยเนี่ยมันขาดเห็นไหม เส้นหนึ่งเห็นแล้วเส้นหนึ่ง นะ เอ้ามันไหลเส้นเลยนี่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 โอ้โหหมดเลยนี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่เส้นหนึ่งนี่อีกเส้นหนึ่งนี่นี่ นี่เส้นนี้ก็ขาดนี่เห็นไหมนี่โอ้มันขาดหมดแล้วนะ หมดหมดหมดเนี่ย เนี่ยสองเส้นแล้วเนี่ย เนี่ยขาดหมดเลยเนี่ยถอดแรงมากเลยเนี่ยแสดงว่า คนถอดนะ ถอดแรงมากเลยขาดโอ้ยขาดหมดนี่นี่ก็ขาดนี่โอ้หมดไม่เหลือไม่เหลือ ขาดทุกเส้นเลยอะนะเดี๋ยวช่างทวีปจะหมุนให้ดูนะ นะ เนี่ยนี่ก็ขาดเห็นไหมขาด เนี่ยขาดหมดเลยนะ โอ้โห เนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยขาดหมดขาดหมดเนี่ยหมดนะไม่เหลือไม่เหลือ มีหน้าเราเช็คไม่ขึ้นเลยนะถ้าของดีมันจะต้องขึ้นนะ เข็มมิเตอร์เนี่ยถ้าของดีเข็มมิเตอร์จะขึ้นเวลาเราเอาเข็มมิเตอร์เนี่ยปลายเข็มมิเตอร์มา วัดเนี่ยตรงซี่เนี่ยนะตรงคอมมิวเนี่ย นะเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้น นะเนี่ยเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นแต่นี่ไม่ขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยสาเหตุเนี่ยดูแต่เนี่ยทุกอันเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมขาดหมดแล้วขาดหมดขาดหมดนะขาดหมดไม่เหลือไม่เหลือ หมดเลยนะ หมดหมดเนี่ย โอ้โหหมดเลยเนี่ย นะหมดหมด ขาดหมดไม่เหลือขาดหมดนะ เนี่ยขาดหมด นะขาดหมดเลยโอเคนะหมดแล้วนะหมดใช้ไม่ได้แล้วนะใช้ไม่ได้แล้ว นะ แสดงว่า ทุ่นอันนี้นะ ใช้ไม่ได้นะขาดหมดแล้วนะขาดหมดแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้ ต้องพันใหม่หรือว่าซื้อใหม่นะใช้ไม่ได้อาการไม่หมุนนะ อาการเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไม่หมุนนะอันนี้เกิดจากสาเหตุอันนี้อันหนึ่งแล้วนะ ต่อไป เรามาดูคอยนะมอเตอร์นะ นี่นะเรามาดูคอยกันนะฟินคอยนะมอเตอร์ ว่าใช้ได้ไหมนะ เราก็ดูสภาพนะดูสภาพไปรอบๆนะทองแดงยังใช้ได้นะยังสีสดใสยังแดงดีนะไม่มีรอยไหม้นะ ไม่มีรอยไหม้ไม่มีรอยไหม้ นะ อ้าว นี่ สายมันขาดนี่เห็นไหมเนี่ยสายขาดจากจุดจ้ำนี่คอนเน็กนี่จุดนี้นะขาดจากจุดนี้ออกมาเนี่ยสายมันขาดนะ สายมันขาดสายมันขาดนะสายขาด เป็นรอยเขาบัดกรีไม่ดีเนี่ยเป็นรอยบัดกรีนี่ก็จะขาดแล้วเนี่ยนิดเดียวเองติดนิดเดียวเองเนี่ยสายไฟเนี่ย สายไฟที่เชื่อมต่อกับโพลอันเนี้ยนะเนี่ย เหลือนิดเดียวเองนะนิดเดียวเอง นี่สายทองแดงก็หลุดออกมานะ ข้างนี้ใช้ได้ไม่ขาดนะ สายทองแดงไม่ขาด โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบ มอเตอร์กันนะ ฟินคอยนะ ว่ายังดีอยู่หรือเปล่า นะ อันนี้เป็นมอเตอร์เครื่องปั่นน้ำผลไม้ยี่ห้อ panasonic นะ panasonic วิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบ ตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณหนึ่งนะ ตั้งไปที่คูณหนึ่ง นะ ตั้งมิเตอร์เข็มไปที่คูณหนึ่ง adjust zero นะเอาไปเข็มมาชนกันนะและ adjust zero นะให้เข็มขึ้นตรงเลขศูนย์นะ นี่นะ เข็มขึ้นตรงเลขศูนย์นะโอเค นะแล้วก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มไปที่ขานี้นี่ตรงสายไฟสีน้ำเงินนี่นะจิ้มไปตรงนี้นะ ตรงนี้เพราะสายไฟเนี่ยสายทองแดงนะ สายทองแดงมันจะมาเชื่อมต่อกับสายไฟที่จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะสายทองแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสายทองแดงเนี่ย มันจะมาเชื่อมต่อกับสายไฟสีน้ำเงินที่จุดต่อตรงนี้แล้วก็จิ้มไปที่ตรงนี้ นี่ นะข้างหนึ่งนะส่วนอีกข้างหนึ่งแล้วก็มาจิ้มที่ขาแปรงถ่านนี่เขาเรียกขาแปรงถ่านนะ เนี่ยนะคาร์บอนบรัชเนี่ยนะจิ้มไปนะจิ้มไปเข็มจะต้องขึ้นโชว์ เห็นไหมเข็มขึ้นไหม นี่นะเห็นไหมเข็มขึ้นประมาณ5เห็นไหม เข็มขึ้นประมาณ5โอห์มนะก็แสดงว่า ขดลวดทองแดงขดนี้ใช้ได้ดีไม่มีปัญหานะนี่ขดลวดทองแดงอันนี้นี่เห็นไหม นี่ขดลวดทองแดงอันนี้ไม่มีปัญหาใช้ได้นะเราไปดูอีกด้านหนึ่งสิ มันจะมีอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็เป็นสายไฟสีดำนะ มันจะมาจ้ำตรงไอ้โพนตรงนี้นะจุดต่อนะจุดต่อ ระหว่างสายทองแดงนี่เห็นไหมนี่สายทองแดงที่มันหลุดไปอ่ะเห็นไหม เตาติมันจะต้องเชื่อมต่อกับอันนี้ เชื่อมต่อติดกันแล้วก็ใช้เข็มจิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลย แต่ทีนี้ว่ามันขาดออกไปเนี่ยเห็นไหม มันขาดออกไปแล้วก็ ใช้ปลายเข็มมิเตอร์นะ ใช้ปลายเข็มมิเตอร์จิ้มไปที่นี่เลยนี่สายทองแดงนี่ นะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยสายทองแดงเนี่ยนะแล้วก็ใช้ปลายเข็มมิเตอร์จิ้มตรงนี้นะมาจิ้มตรงนี้ไม่ได้นะเพราะสายมันขาดนะมันไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันนะ เราจะวัดขดลวดทองแดงเนี่ยนะ ฟินคอยเราจะวัดเราก็ต้องมาจี้ตรงนี้ นี่นะจี้ตรงนี้นะจี้ไว้จี้ไว้นะ แล้วก็ อีกปลายสายหนึ่งแล้วก็มาจิ้มที่ ถ่านแปรงถ่านนี่คาร์บอนบัตตรงนี้นี่ที่ขามันนี่นะจิ้มไปนะโจ้แล้วดูเข็มมิเตอร์ขึ้นไหม ขึ้นเห็นไหม ขึ้นเห็นไหม ไปเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ5โอห์มนะ5โอห์มนิดๆนะ ก็โอเคนะก็หมายความว่าฟินคอยอันนี้นะมอเตอร์อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะยังไม่ไหม้นะยังไม่ไหม้นะโอเคนะเพียงแต่สายทองแดงมันหลุดไปแค่นั้นเองเนี่ย เชื่อมต่อเข้าไปก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะก็หมายความว่ามอเตอร์ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ฟินคอยอันนี้ยังใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหานะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะต้องส่งคืนเจ้าของเข้าไปนะ เดี๋ยวเราก็จะแจ้ง FC ไปนะเจ้าของเครื่องอันนี้นะ ว่าซ่อมคุ้มไหมราคาเท่าไหร่นะให้เขาตัดสินใจเอานะ โอเคนะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ LINE ทวีป998